โอ้พี่น้องเอ้ย มาวันนี้นะครับตลาดนัดสังกะสีก็หลงเหลงนะครับวันอาทิตย์ บรรยากาศอึมครึมนะครับ พ่อค้าแม่ค้าไม่มั่นใจในความปลอดภัยของฟ้าฝนนะครับเนี่ย นะครับวันนี้ก็บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะครับ ผมมาอีกรอบหนึ่งนะแต่วันนี้น่าจะ ถ่ายคลิปเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าหายไปเกือบประมาณสักครึ่งหนึ่งอะนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะรอดฝนหรือเปล่านะครับ ตลาดมือสองนะครับตลาดวินเทจของ ตลาดสังกะสีตำบลเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับที่นี่ใหญ่นะถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่ของแน่นเอียดคนเยอะนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับวันนี้ ด้านหน้านะครับนี่ ประเภทของสะสมของแต่งบ้านนะครับ เครื่องเสียงนี่ก็มีนะครับนะอันนี้เป็น รู้สึกจะเป็นของสะสมนะครับ โอ้ เป็นนาฬิกานะเนี่ย เป็น เครื่องบินก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น กลองนะครับชุดกลองนะ ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ปูเป็นบางส่วนนะครับ นี่ โอ้สวยเลย บาร์บีนะครับ ขอถ่ายภาพไปหน่อย สวยจ้ะ เดี๋ยว เนี่ยจริงๆแล้วตลาดนี้ของแน่นนะครับแต่วันนี้ พ่อค้าก็กลัวฝนกันหนีกันไปครึ่งต่อครึ่งแล้ว รถเหล็กนะครับ ร้านนี้ผมถามเบอร์โทรแล้ว ตอนนั้นนะครับผมเคยให้เบอร์โทรร้านนี้ผิดไปนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะต้องถามเบอร์โทรเขาใหม่นะ เป็นแอม ร้านขายแอมหลอดนะครับ ลำโพงแนวญี่ปุ่นยุโรปอะไรพวกนี้นะ วันนั้นถามเบอร์โทรไป มันไปขึ้นเบอร์ใครก็ไม่รู้นะเดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมครับ ผมเบอร์ให้เบอร์โทรหน่อย เบอร์นี้ใช่ไหมครับเดี๋ยว
เบอร์ เบอร์นี่อะพี่
เบอร์ข้างล่างใช่ไหมครับ
เบอร์ข้างล่างอะครับ
ข้างล่างนะเดี๋ยว
ข้างล่างข้างล่าง ข้างบนไม่ค่อยได้หรอก
ไอ้มีคน ทักมาบอกว่าเขาเดือดร้อนมากมีคนโทรหา แล้วไปติดเขาไง เนี่ยครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านจำหน่าย ลำโพงอันนี้เขาเรียกแนวญี่ปุ่นแนวยุโรปใช่ไหมหรือว่าไงครับ
ของเก่ามือสองอะพี่มีทุกอย่างอะครับ
อ๋อของเก่ามือสองนะครับ เนี่ยราคา
มีทุกแนวนะพี่บ้านเรายุโรปมีครบหมด
โบ๊ทก็มีนะครับลำโพงโบ๊ท ของ เนี่ยครับแบรนด์นี้ยามาฮ่านะครับ มาล้านนะครับ 2,400 ราคาเขาก็จะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ออนเกียวนะครับ 2,900 ตู้ลำโพงนะ ขออภัยนะครับวันนี้ก็อุปกรณ์ไม่พร้อมเหมือนเดิมนะครับผมใช้มือถือจับ นะครับอันนี้ก็มันเป็นบรรยากาศนะ พ่อค้าแม่ค้ายังไม่ตั้งเต็มร้อยนะ เป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวไปดูกันด้านหลังนะ โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มันจะรอดฝนไหมเนี่ย คนก็ไม่ค่อยมาเดินนะครับถ้าฝนตกนะครับ ก็เสีย อากาศเหมือนจะลงแน่ๆเลยแต่ว่า จะกี่โมงแค่นั้นเองนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าจะ ลงของเยอะขนาดไหนนะ เนี่ยมีตะเกียง เจ้าพายุอันนี้น่าจะเป็นดัดแปลงนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวผมไปดูนะครับมี ชุดเปรก็มีนะ เนี่ยเป็นตู้ลำโพงนะครับก็เป็นแนวญี่ปุ่นนะครับด้านในนะ ส่วนมากก็จะเป็นลำโพงมือสองนะครับ อาจจะใช้ได้นะผมไม่แน่ใจนะ นี่นะครับ เขาเรียกเครื่องอะไรเนี่ยขิมหรือเปล่า กล้องถ่าย อัดเทปก็ยังมีนะ Panasonic นะครับ นี่ครับพระเครื่องโต๊ะ อันนี้คือด้านนอกนะด้านนอกก็อาจจะลงเหลงหน่อย อันนี้ก็เป็นหลากหลายนะครับ ของเก่าที่เป็นพวกเครื่องมือช่างก็มีนะครับ ตลาดนี้แล้วก็เป็น ของสะสมซะส่วนมากนะครับ ของสะสมของหายากอะไรพวกนี้ คือเขาซื้อไปบางชิ้นก็ซื้อไป ประดับบ้านนะครับ นี่อย่างพวกเนี้ย พวกเนี้ย เป็นเครื่องบินเป็นพั่วนะครับ เป็นชุดน้ำชาเป็น ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ตลับเทปก็มีนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้หน่อย ครับฝั่งนี้ก็ถือว่าหลงเหลงอีกแล้วนะครับ เดินมาดูมุมนี้ บรรยากาศก็ยัง ไม่พร้อมที่จะขายนะครับ ฝน เขากลัวฝนกันนะครับ คือจริงๆแล้วต้องเต็มกว่านี้นะ นี่ โอ้ตู้ ก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้าวางของอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะแบกับพื้นแบบนี้แล้วมันก็จะปัญหาคือถ้าฝนมาก็คือมันจะเก็บลำบากนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เนี่ยครับ ไปดูซิเขามุงอะไรกันทางโน้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกหนังสือเก่านะครับสำหรับคนที่เคยอ่าน หนังสือเก่าอันนี้เขาเหมาอะไรวะ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นพวกครีมอะไรพวกนี้ ใช่ด้วยเป็นพวกครีมนะครับ เป็นของที่ บรรจุภัณฑ์อาจจะพังนะครับ แต่ว่าเขายังขายเอามาขายในราคาที่ไม่แพง อ๋อ อันนี้ใส่หน้ารถนี่ เนี่ยครับ โอ้ น่าซื้อว่ะ อันนี้เท่าไหร่อะครับ อันนี้ มีกี่อันนะ อันไหนไหนผมเดี๋ยวผมจะเอาบ้าง ร้านนี้ก็ขายแบบ พลาสติกหรือว่าของแบบ เก่าจริงๆนะครับนี่ เก่าจน
ดูก่อนได้นะคะ
มีวิทยุเทปเลย โน่นก็ด้านในเลยไปกองๆเลย
ไอเนี่ยเหรอ แฟนบอยไง แค่เป็นตัวเล็กเฉยๆเห็นใครเป็นลูกหนูหมดเลย
เดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ นี่
ได้ไม่เป็นไร
แม่ค้าก็กลัวฝนกันนะครับ <laughs> เริ่มกางร่มแล้ว เดี๋ยวเราเดินออกด้านโน้นแล้วกันนะครับ ผมก็เดินมาด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตลาด สังกะสีนะครับ ริมนี้ริม ฝั่งแม่น้ำนะ ของเก่าฝั่งนี้เยอะเลยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นแนวญี่ปุ่นนะ คือหลากหลายนะครับ คือบางทีก็เป็นของที่จะต้องรื้อต้องค้นนะ ส่วนนี้น่าจะไม่ใช่ของสะสมนะครับ คือเหมือนเขาประมูล ใครต้องการขายก็เอามาขายตรงนี้นะ ก็คือเหมือนเป็นที่รับซื้อประมูลของเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเห็นแล้วมันกระจัดกระจายครับ เนี่ย จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งของเสื้อผ้านะครับ แต่จริงๆแล้วริมฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้านะครับนะ ขออภัยนะครับวูบวาบนะครับ เสื้อผ้านะครับ เนี่ยของเก่าก็จะอยู่ริมนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ตอนแรกฝนทำท่าจะตกนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่า บรรยากาศดีขึ้นนะครับ นี่ เสื้อผ้ากองกับพื้นแบบนี้เลย ถ้าฝนมาก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ แดดมาแล้วคงไม่มาแล้วละฝนนะครับ นี่ก็จะเป็นของจิปาถะนะครับต่างๆเลย ตลาดวันอาทิตย์นะครับ ผมมาวันอาทิตย์ ผมไม่แน่ใจว่าวันไหนบ้างนะ ตลาดนี้มีหลายวันนะ นี่ของ ระเนระนาดเลยนะ ผมไม่รู้มีอะไรบ้างนี่ เครื่องมือช่างถ้าส่วนมากเลยนี่กาวเกลียว พระเครื่องเขามี นะครับ ด้านในก็จะเป็นพวก เสื้อผ้าประปรายนะครับ ผมไม่เข้าไปนะฝั่งนี้ เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ตลาดนัดสังกะสีตำบลเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ มือสองของเก่านะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยกันตั้งร้านแล้วนะ <laughs> เมื่อสักครู่นี้กลัวฝนกันนะครับนี่ ดูรายละเอียดในคลิปนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปไปเยอะนะครับ ของกินของใช้ต่างๆ ก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ของมือสองของ สะสมภายในบ้านนะครับ ของใช้ต่างๆนะ ท่านใดต้องการมือสองก็ให้มาเดินตลาดนี้เลยนะครับ ผมแนะนำหลายตลาดนะครับ ตลาดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนี่ ของสะสมนะ นี่พระเครื่อง ต่างๆก็มีนะครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเสียงที่ได้ยินได้ฟังอยู่นี้ เป็นหน่วยประชาสัมพันธ์จากรถบริการ
นู่นนะเข้าไปข้างในนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแผงซะมากกว่า เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงว่าเขา มุงอะไรกันข้างใน
รถมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดหรือจะเป็นลูกกุญแจบ้าน
ขออภัยนะครับ ถ้าเขย่าบ้างนะครับ ผมเดินแบบไม่มีไม้กันสั่นนะครับ
ตู้เอกสารโต๊ะ ทำงาน
นี่นะครับ พัดลมดูดพัดลมระบายอากาศ เนี่ยครับคนเริ่มทยอยมาเดินกันแล้วนะ
ซื้อไปเลยนะครับซื้อไปเลย งานพวกนี้มันมาจากโรงงาน
ไหนดูก่อนได้ค่ะราคาถูกๆเลยนะคะ สนใจชิ้นไหนถามได้นะคะ
วันนี้ไม่มีอะไรนะมันอาจจะมีปุ๊บวันหนึ่ง ไปไหนก็มา
นี่พวก สว่านนะครับพวกสว่าน หินเจียสว่านต่างๆนะ <coughs> บางชิ้นมันก็เป็นของ ผลิตภัณฑ์ที่มัน กล่องมันไม่ดีนะเขามาขายในราคาถูกลงนะครับ นี่ อย่างนี้นะ โอเคครับ